อ๋อสวัสดีครับผม สวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองดำ อินดี้ ทุกคนทุกท่านแล้วกันครับผมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิดก่อนอาจารย์ปิดปิดเสียงก่อนครับ ผมสัมภาษณ์ใครดีอ่ะทางอาจารย์ทางนี้เนาะ
ครับ
เจ้าของ
เจ้าของของเครื่องครับผมน้องการ์ตูนครับ
การ์ตูน การ์ตูนมิวสิกซาว
ครับผม
อาจารย์อยู่บ้านไหนครับ
บ้านบ้านนี้เลยครับ บ้านดงยางครับ
บ้านดงยาง
ครับผม
ตำบล
ผักไหม
ผักไหมศรีขอรภูมิ
ครับผม
สุรินทร์ครับพี่น้อง
ครับ
นึกว่าจะไม่ได้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย
<laughs>
ตั้งแต่ผมเดินลงมายังไม่ไม่หยุดเลยนะจนผมเข้ามาเนี่ยถึงได้หยุด
ครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์คุยกันเนาะ
ครับผม
เป็นงาน
งานบวชครับ
งานบวชของใครเนาะครับ
ของไอ้น้องน้องในหมู่บ้านครับ
อ๋อน้องในหมู่บ้านเนาะ
ครับ
อาจารย์ทำเครื่องมานานยังครับ
ประมาณสิบกว่าปีได้ครับ
สิบกว่าปี
ครับ
ชุดเดิมเลยเล่นตัวไหนครับ
เอ่อผีเสื้อครับผีเสื้อหน้าเปิดครับ
ผีเสื้อหน้าเปิด
ครับ เราลงเราลงมาก็เป็น
แล้วก็
ไอของช่างรักไอของช่างอีทครับ เป็น
เป็น
เวฟฮอนครับ
เอฟฮอนใช่ไหม
ครับผม
เอฟฮอนปล่อยออกไปปุ๊บ
มา เอ่อ เป็นของโชคครับป๋าโชคครับ
ของวาโชค
ของไอซึนามิครับ แต่ก่อนเป็นซึนามิซึ
อ๋อจากจากเอฟฮอนก็มาสึนามิ
ครับผม
แล้วเสร็จจากสึนามิแล้วครับอาจารย์
ก็มาแผ่นดินไหวของอาจารย์โจ้ครับ
แผ่นดินไหวของอาจารย์โจ้
ครับ
แล้วปัจจุบัน
ก็เป็นของ MPS ของเนี่ยเจ้าของแบรนด์นะครับ
อ๋อของของอาจารย์นะครับ
ครับผม
อ่านี่เจ้าของแบรนด์มาด้วย
ครับผม
ทำไมถึงได้เปลี่ยนมาเป็นของอาจารย์
อ่าฟังแล้วถูกใจครับ
มันต้องมีจุดจุดหนึ่งที่มันโดนใจเราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่านี่แหละเขาเรียกเล่นเครื่องเสียงมันต้องมีอะไรนะอะไรโดนใจเราสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ถึงได้เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันเป็นสูตรเขาเรียกสูตรอะไรครับ
เป็นเทอร์โบครับ
เทอร์โบ
ครับ
เทอร์โบเนาะเป็นสิบแปดนิ้วใช่ไหมครับ
สิบแปดนิ้วครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยกันที่หน้าตู้หน้าตู้เดี๋ยวให้อาจารย์พูดดีกว่าเนาะอธิบายดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูเครื่องปรุงตอนนี้ก่อนแล้วกันวันนี้มอนิเตอร์สองใบ
ครับผม
ดึง delay ไหมอาจารย์
ไม่ได้ดึงครับ เพราะว่าเป็นอนาล็อกครับ
ไม่ อ๋อเป็นอนาล็อกนะอ่ะเดี๋ยวถ้างั้นอาจารย์ช่วยแนะนำระบบหน่อยแล้วกันครับผมมา
ครับผม
ให้ช่างให้ช่างแนะนำหรือว่า
อ่ะให้ช่างดีกว่าอ่ะแนะนำตัวก่อนครับ
ครับผมช่างมืดนะครับ
อยู่
เอ็ม พี เอส
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์
อยู่บ้านผักใหม่ครับ
อ่ะอาจารย์ตีตู้ลำโพงขาย
ก็ไม่ไม่ได้ขายครับก็คือตีให้แต่เฉพาะคนรู้จักครับ
อ๋อคืออาจารย์รับทำให้เฉพาะคนที่สนใจของอาจารย์จริงๆ
ครับผม
ก็แต่ถ้าทำขายเหมือนเจ้าอื่นไม่ได้ทำ
ก็ยังไม่ได้ทำครับ
ไม่ยังไม่ได้ทำเป็นเป็นเป็นชิ้นเป็นอันแบบนั้น
ครับ ครับผม
ก็คือสมมติว่าผมชอบอาจารย์ตีตู้ให้ผมหน่อยผมชอบน้ำเสียงของตู้ของอาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็ตีให้อย่างนี้ใช่ไหมถูกไหม
ครับผม ครับผม
อ่าโอเคครับผมมาวันนี้ระบบ system อ่าของ Cartoon Music Sound มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็ mix เริ่มต้นจาก mix นะครับ
อ่า mix ครับผม
นี่ก็จะเป็นยามาฮ่า
ยามาฮ่านะครับผมอ่ะ
แล้วก็
มา
ไมค์ก็จะเป็น Shure
อ่ายี่สิบสี่ D
ครับ
ครับผมอ่ะ
แล้วก็ อี คิว
อี คิว ตัวนี้เป็น บี เอส เอส เนาะ
บี เอส เอส ครับผม
ครับผมอ่ะอาจารย์
คอร์ดก็ ดี บี เอ็กซ์ ครับ
เพราะเป็น ดี บี เอ็กซ์ เป็นอนาล็อกอาจารย์วันนี้เล่นเล่นกี่ทาง
สองทางครับ
สองทางเนาะ
ครับผม
มี network ไหมในในตู้
ไม่มีครับ
ตู้เสียงกลางไม่ไม่ใช้ network ใช่ไหม
ครับใช้ C ตัวละสิบบาท
อ๋อใช้ C เข้ามาเอาอ่ะมา
ครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้ก็หน้าลายของอะไร
Royal
เลยกัน
ขับอะไรครับอาจารย์
ก็เห็นพี่เขาเอาคนมาใส่
อ๋ออันนี้
เอาไว้เฉพาะเวลาพูดใหม่ครับ
อ่าอันนี้คือไว้ช่วยช่วยเวลาพูดใหม่
ครับผม
เปิดตอนพูดใหม่เนาะ
ครับผม
ขับ horn ครับผมพี่น้องอันนี้ขับ horn อ่ะมาตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ขับมอนิเตอร์ครับ
ตัวนี้มอนิเตอร์เป็น amp ประกอบ
ครับผม แอมประกอบครับ
อ่าครับผมอ่ะ
ตัวนี้ก็วอเทคสองพันสี่ใช้ขับกลางครับ
มา ครับผม ข้างละกี่
ข้างละสี่ครับ
ข้างละสี่ใบ
ครับผม
ก็คือข้างละสี่ดอก
ครับผม
อ่ะมา
แล้วก็วอเทคห้าพันข้างละสี่เหมือนกันครับ
ข้างละสี่เหมือนกัน
ครับ
วันนี้เซตแปดคูณแปด
ครับเจ็ดแปดแปด
โอ้ไฟพอไหมอาจารย์
โอ้ครับ
พอนะ
พอครับ
ผมเห็นวอทิกแล้วผมห่วงเรื่องไฟอย่างเดียวอะ
ครับผม
อ่ะนี่ครับขุมพลังก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแนะนำตู้ดีกว่าครับอาจารย์ปะ เราอยู่ที่งานบวชบ้านดงยางนะครับผมนะครับตำบลผักไหมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผมอ่ะ มาไหนๆแล้วก็ได้อาจารย์มา ชื่อตู้เทอร์โบยี่ห้อแบรนด์
ก็ MPS ครับ
MPS นะฮะนี่เป็นนี่ครับผมอ่ะ โลโก้มีเด้อพี่น้องอ่ะ ถ้าใครสนใจหรือชอบชื่นชอบฟังน้ำเสียงแล้วชื่นชอบก็ติดต่อตามเบอร์นี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
ศูนย์ เก้า สอง
แปดห้า
แปดห้าเก้า เก้าห้าสามสาม เนาะ
ครับผม
อ่านี่ MPS Turbo MPS นะครับผม อันนี้เป็นดอกสิบแปดนิ้ว
ครับผม
อ่ายี่ห้อ
ของไอบ้าหกดอกแล้วก็ของ พี อาร์ สองดอก
ไอบ้าหกดอก พี อาร์ สองดอก
ครับผม
ครับผมเสียงกลางดอก
สองร้อยเอสครับ
สองร้อยเอส
ครับ
เสียงแหลมตองแปด
แหลมพันผสมแล้วครับ
พันผสมเนาะ
ครับผม
อ่าแต่ตระกูลตองแปด
ครับ
อ่าอาจารย์เสียงกลางก็ทำให้เหมือนกัน
ครับผม
โอ้ยเนื้องานสวยด้วยอาจารย์ ไม่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง ไอ้ยะ นี่ขนาด
งานบ้านๆครับ
ขนาดไม่ได้ทำขายแบบจริงๆจังๆนะพี่น้องครับผมนะครับ ถือว่าเนื้องานของแกนี่ไม่ธรรมดาครับผม อาจารย์ผมถามเลย
ครับผม
ตู้ พร้อมสีเนี่ย ชุดแขวนเนี่ยไอใบใบเท่าไหร่ ไม่รวมดอกนะ
ตัวนี้ก็
เอาราคาที่อาจารย์คิดว่าอาจารย์ทำให้ได้อ่ะ
อยู่ ทำไม่ได้ก็
อ่า
ถ้าเริ่มต้นพร้อมตะแกรงแล้วก็ อยู่ พันเก้าถึงสองพันครับ
พันเก้าถึงสองพันต่อใบนะ
ครับผมครับผม
อันนี้คือทำสีพร้อมตะแกรงแล้วนะ
ครับผม
อ่ะ ตัว
ตะแกรงธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตะแกรงปั๊ม
อันนี้คือไม่ใช่ตะแกรงปั๊มนะพี่น้องถ้าตะแกรงปั๊มก็บวกเพิ่มไปอีกประมาณสี่ถึงห้าร้อย
ครับผม ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่าเนาะ นี่เหรอโอ้งานแกแกะฉลุไม้นะครับแกะไม้อาจารย์ฉลุเองเลยใช่ไหม
ครับผมใช้เราเตอร์
ไม่ เราเตอร์เดินใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหงานสวยครับพี่น้อง
ครับ
นี่โลโก้ให้อีกด้วยนะครับนี่
งานมือ
เอ็ม พีเอ็ม พี เอส นะครับ อ่ะ ผมถามเลยตู้เบสของอาจารย์เนี่ยใบเท่าไหร่เนี่ยงานนี้เลย อันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปไหม
ก็ท็อปแล้วครับ คือ คือ
คือท็อปของอาจารย์แล้วนะ
ครับ
ใบเท่าไหร่อ่ะ
สามพันห้าครับ
ใบสามพันห้านี่คือแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
ตะแกรงฉีก
ครับ
แล้วก็หูจับไม้
ครับผม
แล้วก็ขอบเหล็ก
ครับ
อ่ะ โอ้โหพี่น้องราคาถือว่าโอเคเลยนะ ไม่แรงเดียอาจารย์ราคาถือว่าไม่แรงนะครับ
ครับ
ระดับ อ่ารับได้เลยครับพี่น้องเป็น อาจารย์ตีตีสูตรไหนบ้าง
ก็ มี บี วี กับเทอร์โบนี่แหละครับ
บี วี กับเทอร์โบ
สอง สองอย่าง
สองอย่างนะ
ครับ
อ่า บี วี กับเทอร์โบครับพี่น้อง อันนี้เป็นเทอร์โบ
เทอร์โบหน้าโค้ง
หน้าโค้งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
หน้าโค้งนะพี่น้องอันนี้เป็น
ขยับ ออกใหม่จากตัวเดิม
อ๋อ อ่ะเทอร์โบหน้าโค้งครับผม ใบละสามพันห้า แบบนี้เลย เสียงกลางของอาจารย์ MPS ก็พันเก้าถึงสองพัน
ครับผม
ถูกไหม
ครับ
อ่าครับผมตะแกรงก็ตะแกรงแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
แบบนี้เลยครับ
ตะแกรงหกเหลี่ยมนะ
ครับ
อ่าตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับ สวยงามครับ เจ๋วเลย สุดยอดครับ system โดยรวมประมาณนี้อาจารย์เดี๋ยวฝากอาจารย์หลบรถก่อนมามาเข้าร่มก่อน อ่ะฝากถ้ามีคนเขาสนใจตู้แบรนด์ของอาจารย์จริงติดต่ออาจารย์ได้ทางไหน
ก็เฟซวรชัยโสพันธ์ครับ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษวรชัย
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรครับอาจารย์
ศูนย์เก้าสอง แปดห้าเก้าเก้าห้าสามสามครับ
ครับผม โอ้ <laughs> ขนาดรถโดยสารยังตะโกน <laughs> โอ้เล่นซะผมตกใจเลยเอาเบอร์โทรใหม่ครับอาจารย์
ศูนย์เก้าสองแปดห้าเก้าเก้าห้าสามสามครับ
ครับผมอ่ะครับสำหรับใครที่สนใจตู้เบสของอาจารย์นะครับ MPS นะครับ อาจารย์จะตีแค่สองสูตรคือเทอร์โบหน้าโค้งกับ บี บี
ครับผม
ครับผมแล้วก็เสียงกลางงานสวยนะพี่น้อง ใบละ พันเก้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ ไปใส่ดอกเอาเองนะฮะอ่ะแจ๋วเลย งั้นเดี๋ยวผมขอฟังเพลงอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมเลือกเอง
ครับผม
กลัวจะโดนลิขสิทธิ์อย่างเดียวแหละ
This looks like a, this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. Feels so empty without me.
โอ้ไม่ธรรมดาครับผมเจอสาวเทส อันนี้ไปนะครับสุดยอดมากเลยครับ แจ๋วครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันพี่น้องครับผมนะครับพี่น้องอ่าทาง YouTube ทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับตู้เบส ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบหน้าโค้งตัวนี้นะครับหรือไม่จะเป็น บี บี นะครับผมก็ฝากอีกหนึ่งแบรนด์แล้วกันครับผมนะครับ MPS นะครับนะครับฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า สาม สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า สาม สาม นะครับ โทรหาอาจารย์โดยตรงเลยนะครับ ใบละ ใบละเท่าไหร่นะอาจารย์ลืม สามพันห้า ครับผมนะครับใบละ สามพันห้าร้อย ครับผมอาจารย์จะตีแค่เทอร์โบหน้าโค้งกับอ่า บี บี ครับผมเสียงกลางงานสวย สวยเหมือนกันครับผมนะครับ ผมบอกเลยว่างานสวยนะครับงานงาน handmade นะครับ ไม่ใช่ ซี เอ็น ซี นะครับ งานสวยนะครับใบละพันเก้าถึงสองพันนะครับตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับ ตะแกรงหน้าหกเหลี่ยมนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นมือจับไม้ขอบเหล็กแล้วก็ตะแกรงฉีกนะครับ อ่ะ เนาะอาจารย์ราคาประมาณนี้ ก็ติดต่ออาจารย์ได้ทางเบอร์โทร
ครับผม
แล้วก็ Facebook Facebook อีกรอบหนึ่งครับอาจารย์
Facebook วรชัยโสพันธ์ครับ
วรชัยโสพันธ์ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
ตัว V ใช่ไหมอาจารย์
ตัว V
V O R
เออ เอ W
R W O R วรชัย W O R A C H A I เนาะโสพันธ์ครับผมนะฝากไปด้วยแล้วกันวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยที่ได้มาเจอกันนะครับ
ครับ ครับ
แบรนด์ MPS นะ
ครับ
อ่ะไหนเจ้าของมานี่ก่อนครับผมมา อ่ะ ก็ขอบคุณ ทาง Cartoon Music Sound บ้านดงยาง
ครับผม
อ่ะที่ให้บางดำมาฟังระบบเสียงของอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็ถ้าเขาอยากได้หรืออยากติดต่อเครื่องเสียงของอาจารย์ในละแวกนี้ ศรีขอรภูมิ
ครับ
ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหน
อ่าทางเฟซเลยครับทาง Facebook ครับ
Facebook ชื่อ
น้อง Cartoon Music Sound ครับ
น้อง Cartoon Music Sound
ครับ
Facebook นี้เลยเนาะบ้านดงยางเนี่ยตามนี้เลยเนาะ
ตามนี้เลยครับตามป้ายเลยครับ เบอร์โทรตามนี้
น้องน้องการ์ตูนมิวสิกซาวบ้านดงยางนะครับ แล้วก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด
ครับ
เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด
ครับ
อ่ะ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับผมอ่ะขอบคุณทีมงานบ้านดงยางด้วยแล้วกันครับผม สวัสดีครับผม